ประเทศลาวเป็นประเทศเพื่อนบ้านที่น่าสนใจและมีสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามมากมาย หากคุณกำลังวางแผนไปเที่ยวลาวและยังไม่แน่ใจว่าจะไปที่ไหนดี นี่คือ 10 สถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจในลาว ตั้งแต่เหนือจรดใต้ ซึ่งรวมถึงสถานที่ทางธรรมชาติ ประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรม 1. วัดเชียงทอง หลวงพระบาง เป็นวัดที่สำคัญและสวยงามที่สุดในหลวงพระบาง สร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าชัยเชษฐาธิราช มีสถาปัตยกรรมล้านช้างที่งดงามด้วยลวดลายแกะสลัก ค่าเข้าชม 20,000 กีบ ประมาณ 80 บาท เวลาเปิดปิด 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา 2. น้ำตกตาดกวางสี หลวงพระบาง น้ำตกหินปูนสูง 4 ชั้น มีความสูงประมาณ 70 เมตร น้ำสีเขียวมรกตล้อมรอบด้วยป่าไม้ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยม สามารถลงเล่นน้ำและเดินชมวิวได้ ค่าเข้าชม 10,000 กีบ ประมาณ 40 บาท เวลาเปิดปิด 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา 30 นาที 3. แม่น้ำซอง วังเวียง วังเวียงได้รับฉายาว่า กุ้ยหลินเมืองลาว แม่น้ำซองเป็นแม่น้ำสายสำคัญ มีกิจกรรมทางน้ำหลากหลาย เช่น พายเรือคายักและล่องห่วงยางเพื่อชมวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม ค่าเข้าชม ไม่มีค่าเข้าชม แต่กิจกรรมล่องห่วงยางมีค่าใช้จ่ายประมาณ 115,000 กีบ 4. ถ้ำกองลอ คำม่วน ถ้ำลอดที่มีความยาวกว่า 7 กิโลเมตร เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สวยงามและมีชื่อเสียงในคำม่วน สามารถนั่งเรือลอดถ้ำเพื่อชมหินงอกหินย้อย ค่าเข้าชม 5,000 กีบ ประมาณ 20 บาท และค่าเช่าเรือประมาณ 100,000 กีบ ประมาณ 400 บาท 5. ทุ่งไหหิน เชียงขวาง แหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมที่สำคัญในเชียงขวาง มีไหหินขนาดใหญ่เรียงรายอยู่บนเนินเขา เป็นปริศนาทางโบราณคดีที่น่าสนใจ ค่าเข้าชม 10,000 กีบ ประมาณ 40 บาท เวลาเปิดปิด 8 นาฬิกา 30 นาทีถึง 17 นาฬิกา 6. พระธาตุหลวงเวียงจันทน์ ปูชนียสถานสำคัญในเวียงจันทน์ หรือพระเจดีย์โลกอจุฬามณี มีอายุนับพันปี และมีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ ศิลปะ และวัฒนธรรม ค่าเข้าชม 5,000 กีบ ประมาณ 20 บาท เวลาเปิดปิด 8 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 7. ประตูชัย เวียงจันทน์ อนุสรณ์สถานในเวียงจันทน์ สร้างขึ้นเพื่อระลึกถึงผู้เสียสละชีวิตในสงคราม มีสถาปัตยกรรมที่ได้รับอิทธิพลจากประตูชัยในปารีส ค่าเข้าชม 2,000 กีบ ประมาณ 10 บาท เวลาเปิดปิด 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา 8. น้ำตกคอนพะเพ็ง จำปาสัก น้ำตกที่ใหญ่ที่สุดในเขตแม่น้ำโขงตอนล่าง มีความยิ่งใหญ่อลังการและสวยงามมาก ควรไปชมในช่วงฤดูแล้งเพื่อเห็นโขดหินชัดเจน ค่าเข้าชม 55,000 กีบ ประมาณ 220 บาท 9 ปราสาทวัดภู จำปาสัก ปราสาทหินเก่าแก่ที่ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก เป็นโบราณสถานบนเนินเขาภู เคยเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของอาณาจักรเจนละ ขอมและล้านช้าง ค่าเข้าชม 50,000 กีบ ประมาณ 200 บาท เวลาเปิดปิด 8 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา 10 แก่งหลี่ผี จำปาสัก หรือน้ำตกหลี่ผี เป็นน้ำตกที่สวยงามในลาวใต้ ตั้งอยู่ในเขตดอนคอน ช่วงที่เหมาะสมในการเที่ยวชมคือ กันยายน ธันวาคม ค่าเข้าชม 35,000 กีบ ประมาณ 150 บาท หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์ในการวางแผนเที่ยวลาวของคุณนะคะ